ครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ตะลุยทุ่งกับลุงอัด กับคู่หูมหัศจรรย์เวิลด์แพลนท์และก็เวิลด์แพลนท์ไคโตซานของบริษัท World Class Innovation วันนี้อย่างที่เห็นครับ มาตะลุยทุ่งอะไรครับ สวนทุเรียนซึ่งเป็นสวนทุเรียนอะไรนะครับ เกี่ยวข้องกับคู่หูมหัศจรรย์ยังไง เดี๋ยวเรามาถามกับเจ้าของสวนตัวจริงเสียงจริงกันเลยนะครับครับ อยู่ตรงนี้แล้ว คุณพี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ คุณพี่ ขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงครับคุณพี่ชื่อ
ครับผมณัฐวัฒน์ ณ นคร
คุณพี่ณัฐวัฒน์ณ
ครับ
นคร
ครับผม
ชื่อเล่นว่า
วัดครับ
พี่วัฒน์นะโอเคพี่วัฒน์เป็นเจ้าของสวนทุเรียนแห่งนี้
วัด ใช่ครับ
มีประมาณสักกี่ต้น
ก็ประมาณ1,000
แปลงนี้
กว่าต้นนะครับ
พื้นที่นี้เป็นพื้นที่จังหวัดอะไรพื้นที่อำเภอจังหวัดตำบล
จัง ตำบลในวงใต้
ในวงใต้
จังหวัดระนอง
จังหวัดระนอง
ครับ
อำเภอ
อำเภอละอุ่นครับ
ละอุ่นจังหวัดระนองครับ
ครับ
สวนทุเรียนแห่งนี้ พี่ได้มารู้จักกับนี่ที่พี่ที่ถืออยู่ไอ้คู่หูมหัศจรรย์นี่อย่างไรเมื่อไหร่
โอ้ ก็ มีเพื่อนก็มาแนะนำ
มีเพื่อนมาแนะนำพี่ให้รู้จักเมื่อไหร่ครับ
ให้รู้จักตั้งแต่ต้นปีที่แล้ว
ต้นปีที่แล้วหรือต้นปีนี้
ประมาณเดือน กันยานี่แน่
กันยายนปีที่แล้ว
ครับ
แสดงไม่ใช่ต้นปี
ครับไม่ใช่ต้นปี
ก็ประมาณ1ปีที่ผ่านมาโอเค
ครับ ครับ1 ปีที่ผ่านมา
มารู้จักคู่นี้ปุ๊บมาแนะนำพี่ยังไงบอกยังไง
ก็วิธีการใช้ก็ได้เขาบอกว่า ใช้แล้ว ยอดนี่จะเดินทั้งปีและไม่ต้องใช้ตัวอื่นใช้แต่
เขามาแนะนำพี่อย่างนี้
ใช่ใช้
บอกพี่อย่างนี้เลย
ใช่และปุ๋ยก็ใช้ปกติได้แต่สำหรับ ฉีดใบฉีดต้นฉีดดอกฉีด ลูกอะไรใช้ตัวนี้หมดเลย
ตัวนี้หมดเลยเอาแค่ตัวนี้เลยแล้วทีนี้
ครับ ตัวนี้นะ
แล้วพี่ทำไงเชื่อเลยไหมทำตามเขาบอกเลยไหมหรือยังไง
ก็เคยร่วมงานกันมา
อ๋อเคยร่วมงานกับพี่เขามา
ก็ ใช่แล้วก็ถือว่าเชื่อเขาได้ ก็ใช้เลยสั่งซื้อเลยครับสั่งเลย
ก็ใช้เลยเชื่อเลยสั่งเลย อ๋อเพราะว่าคุ้นเคยกันอยู่แล้วรู้ว่าเขาไม่ได้มาหลอกแนะนำแบบผิดๆแน่ๆแล้วเห็นว่าส่วนตัวพี่เขาก็ใช้มาก่อนด้วยเหรอ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ของพี่ครับเพื่อนพี่อ่ะได้ใช้ก่อนไหม
เขาใช้ก่อนผม1 ปีอ่ะ
เขาใช้มาก่อน1 ปีอ๋อพอพี่เห็นบอกว่า
ครับก่อน1 ปี
เขาใช้มาแล้ว1ปีเนี่ยไม่ต้องไปอะไรแล้วใช่ไหมใช้ตามได้เลย
ใช่ ครับครับ ใช้ตามได้เลย
อ๋อแล้ว พี่ได้ใช้แสดงว่าพี่ได้ใช้ตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
ปลายปีที่แล้ว
ประมาณกันยายนปีที่แล้ว
ครับครับ
แล้วพี่ใช้ หลังจากพี่ใช้ไปกี่ครั้งพี่ถึงเห็นการเปลี่ยนแปลงไอ้ของไอ้ประสิทธิภาพของไอ้คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้
ก็ 7 วันรอบหนึ่งแต่ใช้อยู่ประมาณ3 เดือน 3 เดือนนี่มีการเปลี่ยนแปลงหมดเลย
มีเป็นกันเห็นพี่บอกว่าแปลงนี้ของพี่แทบทั้งแปลงคืออะไร
ใช่ ก็
เป็นยังไง
เป็นทุเรียนที่ หลังจากเราทำนอกฤดู
ทำนอกฤดู
ก็ไป มันก็บอบช้ำ
บอบช้ำ
ใบไม่มีแล้ว
ใบไม่มีแล้ว
ใช่
โทรม
ต้นที่เราใช้สารอ่ะ
ครับ
มันโทรมหมดใบมันเล็กนิดเดียวแล้วก็ไม่ค่อยมี
โทรมหมด คือก่อนที่จะมาใช้คู่หูนี่นะ
ใช่ครับ
แล้ว โรคเป็นอะไรกันอยู่ไหมต้น
ก็มีอ่ะมีโรคครับมีโรค
มี
โรคท็อปมันทั่วเลยอ่ะ
ทั่วเลยทั่วทั้งแปลงเลย
ครับ ใช่ไอ้เฉพาะต้นที่ต้นใหญ่ๆอ่ะ ตั้งแปลงเลย
ทั้งแปลงเลยต้นใหญ่ๆนี่แล้วต้นใหญ่ๆทั้งแปลงเยอะไหม
ครับ ก็ประมาณเป็นเกือบ100 ต้นเลย
เกือบ100 ต้นเป็นท็อปหมดเลย
ครับ เป็นท็อปเกือบหมด
แล้วก็พวกนี้ใกล้ตายอีกไม่นับ
ก็ ไม่นับ
<laughs> พวกใกล้ตายเนี่ยแบบโทรมๆใกล้ตายแล้วใบแทบไม่มีเลยใช่ไหม
ไม่นับ ใช่ใช่ใช่เพราะกันยังไม่นับ
แล้วพอพี่ใช้ไอ้คู่นี้ปุ๊บ3 เดือนพี่เห็นการเปลี่ยนแปลงยังไงที่มันเกิดขึ้น
มันก็มีการ อันดับแรกก็คือ แตกยอดเริ่มแตกยอด
เริ่มแตกยอด
เริ่มแตกยอดใหม่มา พอเริ่มแตกยอดใหม่มาชุดแรกใบเก่ายังไม่ร่วงเท่าไหร่
ใบเก่ายังไม่ร่วง
พอเริ่มแตกยอดพอใบเริ่มจะเพตลาด ใบเก่าเริ่มร่วง แล้วก็พอ
ใบใหม่
ใบยอดใหม่เริ่มเป็นเพลาด ไม่ทันแก่จัด
เดี๋ยวเป็นอะไรนะเป็นเดี๋ยวเป็นอะไรนะเป็นเพลาด
มันก็มียอด เพสลาดเขาเรียกเพ
เป็นอ๋อใบฉลาดขึ้นเริ่มฉลาดขึ้น
ก็ ใช่ใช่ ใบมันจะเริ่มผึ่ง ครับ
คือใบเริ่มฉลาดขึ้นไอ้ของเก่าก็หลุดไป
แล้วก็ ใช่ของเขาก็เริ่มหลุดไปเรื่อยมันก็แตกออกมาเรื่อย
แตกออกมาเรื่อย
ครับ
แล้วสภาพต้นเป็นไงดีขึ้นกว่าเดิมแบบไหนยังไง
พอยอดมาเดินดีก็มันสภาพต้นก็มันเริ่มดีขึ้นนะ
มันเริ่มดีขึ้นเลยพอใบพอต้นไม้พอมีใบที่มันแบบเต็มที่สวยงามก็
ครับครับ ใช่ใช่ครับ
ต้นมันก็สภาพต้นคือต้นดีแล้วล่ะใช่ไหม
ใช่ ต้นดีครับ
แล้วพี่ก็ใช้ต่อเนื่องมาเลย
ต่
เรื่อยๆ
อเนื่องมาตลอดทุก ไม่เคยหยุดเลยตั้งมีมาหยุดรอบเดียวก็คือรอบที่เราใช้ รอบนั้นผมไม่ใช้ แต่หลังจากนั้นก็ใช้มาตลอดจนปัจจุบันนี้
จนปัจจุบันโอ้แสดงว่าเหมือนแล้วพี่บอกว่าพี่พ่นประมาณฉีดพ่นประมาณ7 วันครั้ง
7 วันครั้ง7 ถึง
นี่ตลอด
10 วัน
7 ถึง 10 วันครั้งตลอด1
ครับ
ปีเนี่ยกับทุเรียน1,000 กว่าต้น พี่ฉีดพ่นครั้งหนึ่งประมาณสักกี่ชุดกี่ถังยังไงประมาณ
ก็ ถัง1,000 ลิตรอยู่ที่ประมาณ9 ถังอ่ะ
ถัง1,000 ลิตรประมาณ9 ถัง
ครับ
แล้วอัตราส่วนในการผสมก็คือ
ก็
1 ชุดเนี่ย
1 ชุด1 ต่อ
ต่อ 1ถัง 1,000 ลิตรก็พี่จะใช้ประมาณ9
1,000 ลิตรครับ
ชุดต่อครั้ง
9 ชุดต่อครั้ง
7 วันครั้ง9 ชุด7 วัน 9 ชุด7 วัน 10 วัน 9 ชุด เดี๋ยวผมถามตลอด1 ปีแล้วพี่ใช้ไปพี่ไม่เอ้ยทำไมไม่เห็นว่ามันใช้เยอะเกินไปเหรอมันเปลืองเปล่ามันแพงไหมยังไง
มันก็มาคำนวณออกแล้วกับเราใช้ตัวอื่น
อ๋อ
ตัวนี้จะถูกกว่าเยอะ
อ๋อ
ใช่
คือไอ้
แค่สองตัวเอง
แค่2ตัวเนี่ยพี่มาคำนวณแล้วเป็นรายจ่ายหมดแล้ว
แค่สองตัว คำนวณหมดแล้ว ครับ
เรียบร้อยแล้วปุ๊บเมื่อเทียบกับของเก่าหรือใช้ไอ้สารพัดสารเพที่เคยใช้มาที่บอกเคยใช้มาสารพัดเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
คือยังไงก็ถูกกว่า
ถูกกว่าครับ
7 วันครั้ง10 วันครั้งเนี่ยแล้วใช้ครั้งหนึ่ง9 ชุดเนี่ย
ใช่ถูกกว่าถูกกว่าเพราะว่า เราใช้สองตัว
ครับ
ไม่ต้องซื้ออาหารตัวอื่น
ไม่ต้องอะไรตัวเลย
มาเติม
คู่นี้คู่เดียวจบเลย
ใช่แต่ถ้าเหมือนของอื่นเราต้องใช้มาทุกตัว มีตัว แยกอาหารมา
ครับ
แล้วก็ สาหร่ายบ้างอะไรบ้าง ตัวอา
ไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นมั้ง
หารรองบ้างอะไรธาตุอาหารรองบ้างแต่ตอนนี้เราไม่ต้อง
ไม่ต้องแล้วไม่เอาไอ้พวกนั้นมาเพิ่มแล้ว
ครับไม่ต้อง ไม่เอา ครับไม่เพิ่ม
เราก็คู่เดียวจบเลย
พูดเดียวจบ
คู่เดียวจบมาตลอดเลย
ครับ
แล้วปุ๋ยทางดินพี่ใส่ปกติไหม
ก็ผมใส่ปกติเหมือนเพื่อน
ใส่ปกติมันเพื่อเลย
ครับ
เคยใส่ยังไงหรือเราแบบใส่ยังไงก็อย่างนั้นไป
ใช่ใช่ อย่างนั้นครับใส่เหมือนเพื่อน
เพียงแต่เอาไอ้คู่นี้เข้ามาใช้ทดแทนไอ้หลายๆตัวที่เคยเอามาใช้เห็นบอกว่าเห็นพี่วัดบอกว่าพี่วัดใช้มาแบบ เยอะมากไม่รู้กี่ชนิดกี่ชนิดเลยเหรอ
<laughs> บริษัททุกบริษัทแหละ
ทุกบริษัท
ผมย้ายมาแล้ว
อะไรก็ดีพี่วัดใช้หมดแล้ว
<laughs> ย้ายที่แพงที่สุด
ที่แพงที่สุดด้วย
ใช่ใช่
ใช้ก็ใช้มาแล้ว
จนถึงที่ถูกที่สุดมามีหมดทุกอย่าง
แต่ว่าพอมาเจอไอ้คู่นี้ปุ๊บ
ใช่ <laughs> ไม่ไม่
เป็นไงพี่
มันก็ได้ผลเต็มที่เลยเรื่องการแตกใบแตกยอด
แตกใบแตกยอด
แตกยอดอ่อน แล้วก็หลังจากนั้นก็ ต้นเริ่มดีขึ้น
ต้นเริ่มดีขึ้น
เพราะผมบางทีผมฉีดทั้งต้นด้วย ฉีดใบฉีดต้น
ฉีดใบฉีดต้น
ที่เป็นแผลที่อะไร
ฉีดต้น ครับผม
ฉีดใส่ไปเลย
ฉีดใส่ไปเลย
ครับแล้วมันก็ ออกอาการให้เห็นว่ามันจะหายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไอ้โรค
หมายถึงอาการของโรคเหรอ
ครับโรค
อ๋อไอ้ต้นใหญ่ที่พี่ว่ามันเป็นท็อปนู่นนี่นั่นเยอะแยะ
นั่นนะครับ
ตอนนี้อาการหลังจากใช้ต่อเนื่องมาตลอดเนี่ยอาการพวกนั้นมันหายไปเรื่อยๆ
หายไปเรื่อยๆ
ค่อยๆหายไปเลยเหรอ
ใช่
แล้วตอนนี้ณเวลาเนี้ย มีโรคท็อปให้พี่เห็นคาตาอยู่อีกเยอะไหมหรือว่าไม่มีเลยหรือว่ายังไง
ก็มีมั่งไม่กี่เปอร์เซ็นต์
อ๋อมีบ้างยังเหลือบ้างนิดหน่อย
นิดหน่อย ใช่ บางทีที่ต้นใหญ่ไม่เจอแหละ บางทีเราอาจจะเจอต้นที่อยู่ต่ำๆอะไรเนี้ย
ครับครับ
มันขึ้นจากดินได้ ตัวนั้นแหละแต่ที่ลำต้นอะไรมันเริ่มหายหมด
อ๋อ
แผลก็เริ่มเข้า
เห็นพี่วัดบอกว่ามีอยู่ต้นหนึ่งที่แบบคือ ตายแน่ๆใช่ไหม
จะตายแล้ว
ตายแน่ๆใช่ไหม
ใบยังอยู่สองสามใบ <laughs>
ยังอยู่ตรงนั้นไหม
แต่ละกิ่งก้านอ่ะแต่ตอนนี้เขาสร้างตัวเองได้เต็มที่แล้วไว้ลูกด้วย
ไว้ลูกด้วย
ไว้ลูกด้วย
กลับมาฟื้นแล้วก็ไว้ลูกด้วย
ฟื้นลูก
จากไอ้คู่หูที่
เรียบร้อย จากตัวนี้ครับ
พี่ใช้มาตลอดนะ
ใช่ใช่
ณเวลานี้พี่วัดเห็นผลผลิตตอนนี้ก็ยังเก็บใกล้จะเก็บยังครับพี่
ก็ประมาณสิ้นเดือน
สิ้นเดือนนี้เก็บ สิ้นเดือนนี้เก็บสิ้นเดือนนี้ป่ะ
สิ้นเดือนนี้สิ้นเดือนกันยานี้แล้วก็ไปถึงกลางเดือนตุลา
เห็นว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่โอ้โหแถบนี้
พายุ
เป็นลมกันหมดเลยพายุใช่ไหมพี่ว่าพายุอะไรนะ
<laughs> พายุ สิ้นละกูอ่ะ
สิ้นละกูพี่วัดตั้งชื่อให้พายุสิ้นละกูอ๋อช่
<laughs> ใช่ ชื่ออะไรไม่รู้อะแต่
วงเดือนสิงหาอ๋อมันมีพายุ ที่เข้าภาคใต้
สิงหา ครับครับสอง
สิ้นละกู
สินละกู
อ๋อพี่วัดตั้งชื่อให้เขาสิ้นละกูเป็นไงพี่วัด
ครับครับ
เจอ
เจอ
ฤทธิ์เดชเขาเป็นไง
ก็ ร่วง บางต้นนี่เหลือแค่ 20% 30% ที่มันเหลือครับ
ที่เป็นลูกอยู่ลูกประมาณไหนลูกประมาณไหนช่วงนั้น
ลูกก็ตอนนั้นประมาณ2 โล
ประมาณ2 โลแล้วก็ไม่เล็กนะ
2 โล ครับครับ
2 โลก็คือร่วงก็ร่วงแหละ
ร่วง
พี่วัดดูแล้วร่วงไปประมาณสักกี่เท่าไหร่ครั้งประมาณ
ก็ ประเมินออกมาก็อยู่ที่ถ้าเป็นราคา ตอนที่ว่าเราขายก็อยู่ไม่ต่ำจาก4 ตัน 4,000 โล 4,000 กิโล
4,000โล
4 ตันอ่ะ
ไอ้ที่ร่วงจากพายุนี่นะ
ใช่ใช่
แล้วไอ้ที่อยู่เยอะไหม
ที่อยู่ก็ เจ้าที่เห็นนั่นเลยเยอะ
ทุกวันเนี้ย
ครับใช่
ใช่ไหม
ก็มันเพิ่มขึ้นปริมาณหน่อยหนึ่งว่าลูกน้อยพอลูกน้อยมันโตขึ้นมา
ลูก น้อยอ๋อก็โตแต่ลูกก็โตลูกสมบูรณ์ขึ้นมา
โตขึ้นมาแต่ก็เหลือเยอะ
ยังเหลืออยู่แต่ถือ
อย่าง
เห็นว่าของพี่4 ตันเนี่ยแต่พี่วัดบอกว่าของชาวบ้านของคนอื่นเป็นไง
ของชาวบ้านเจ้า ใหญ่ๆนี่ก็มีถึง30 ตันอ่ะ
30 ตัน
30 ตัน
โอ้โหก็แทบจะหมดสวนกันเลยว่างั้นเถอะ
ก็บางแถบหมดไปเลย
บางแถบหมดสวนเลย
หมดไปเลย
นี่ไม่ธรรมดาครับนี่ขนาดพายุเอาไป4 ตันแล้วยังอยู่ให้เก็บอีกผมว่า ได้ประมาณไหมพี่วัดได้ประมาณไหมที่ยังเขาเหลือเนี่ย
ประมาณตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ 6,000 ลูก
ประมาณ 6,000 ลูก
6,000 ลูก
จากประมาณจาก
จาก เป็น
ทุเรียนที่ให้ลูกพี่ทั้งหมดทั้งสวนประมาณกี่ต้น
ที่ให้สวน130 ต้น
ประมาณที่ให้ลูกอยู่ประมาณ 130 ต้น
ให้ลูกอยู่ตอนนี้ 130 ต้น
เหลือประมาณ 6,000 ลูกลูกละประมาณสัก4 โลได้ไหม
ตีสากลก็3 โลครึ่ง
เฉลี่ย
เฉลี่ย 3 โลครึ่ง
3 เอาให้น้อยลงหน่อย 3 โลพอเอา3
ให้น้อยลงหน่อย
โลพอ
ครับครับ
เอา3 โลพอ 6,000 ลูกปุ๊บ3 6 18 18 16,000 กิโลเอ้ย 18,000 กิโล
ครับหมื่น
18,000 กิโลก็ประมาณ18 ตัน
18 ตัน
โลได้ขายน่าจะโลประมาณเท่าไหร่ช่วงนั้น
น่าจะอยู่ที่ประมาณ150 บาท รุ่นนี้
คูณเอาเองนะคูณเอาเองนะแล้วพี่ลงทุนไปประมาณสักเท่าไหร่ปีนี้จำได้ไหม
ปีนี้ก็เฉพาะยาผมว่าก็
ได้บวกไว้ไหม
น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก ไม่เกิน 200,000
ไม่เกิน 200,000 ไอ้คู่หูเนี่ย
ครับ
ใช้มาตลอดทั้งปี
ใช้มาตลอดทั้งปี
ปุ๋ยเนี่ยใส่
ทุกแปลงนะ
ทุกแปลงเลย
ทุกแปลง
อ๋อ
ไม่ใช่เฉพาะ
พี่ไม่ใช่เพราะแปลงนี้
ครับ
พี่วัดยังมีหลายแปลง <laughs> ยังมีอีกหลายโอ้โหคือรวมหลายแปลงอื่นๆด้วยไอ้คู่หูนี่น่าจะไม่เกิน
ใช่ใช่ใช่
200,000 ใช้
ใช่ไม่เกิน200,000
มาตลอดปี
ครับ
พี่วัดว่ามันเยอะไปไหมมันแพงไปไหมใช้
ก็มันไม่แพงหรอก
ไม่แพง
เพราะว่า เราไม่ต้องหาตัวอื่นผสมอ่ะ
เราไม่ต้องหาตัวอื่นผสม
ใช่ใช่ใช้แต่ใช้มันคู่เดียวอ่ะ
ครับ
ไม่แพง
สภาพต้นก็ดีสภาพลูกก็เป็นไงพี่ลูกสวยกว่าเดิมไหมลูก
ใช่ สวยสวย
สวยกว่าเดิมน้ำสวยกว่าที่เราเห็นเนี่ยนะลูก
สวยครับ สวย สวยมาก
เห็นบอกว่าพี่วัดเนี่ย มีการ ทำต้นที่แบบพี่วัดต้องถือว่าเป็นแนวคิดที่ดีนะครับเป็นแนวคิดที่ดีพี่วัด ต้นบางทีเห็นนะลำต้นใหญ่แต่ว่ายอดเล็กใบ
อืมครับ
พี่วัดทำยังไงกับต้นพวกนี้ยังไง
ใช้วิธีเขาเรียกเหน็บ
เหน็
เหน็บ เหน็บยอดเหน็บครับเหน็บที่ต้น
บยอด เหน็บที่ต้น
ไม่ใช่เสียบนะเหน็บ
ไม่ได้เสียบเหน็บ
เอายอดอ่อนมันเหน็บที่ลำต้น
ยอดอ่อนมันเหน็บที่ลำต้นพี่วัดทำเพื่ออะไรยังไง
ครับ ก็ ปลูกต้นกล้าก่อนนะตอนแรกก็ปลูกทุเรียนบ้านที่ทุเรียนธรรมชาติ
ปลูกต้นกล้าก่อน
พอมันโตขึ้นมาเราก็ใช้ตัวนี้ไปใช้ทุเรียนพันธุ์ที่เราต้องการเอาคือแบบหมอนทองแล้วไปเหน็บ
ไปเหน็บปุ๊บ
ครับ
ก็เท่ากับว่าโอ้โห ต้นเดิมก็รากมันก็ แผ่ขยายอยู่แล้ว
ใช่
ท่อน้ำท่ออาหารก็ใหญ่อยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหนี่เป็นแนวคิดที่ถือว่าสร้างสรรค์นะแล้วผมว่าถือว่าฉลาดมันทำให้เราลดระยะเวลาในการเจริญเติบโตของต้นที่เราจะเก็บเกี่ยวได้ใช่ไหม
ครับ ครับ ใช่เก็บเกี่ยวได้เร็วกว่า
เก็บเกี่ยวได้เร็วกว่า
แล้วทนทานต่อโรค
ทนทานต่อโรคด้วย
ครับ การหาอาหารของลำต้นนี่มันจะชัวร์
ครับ
มันหาได้ไม่เยอะ
พี่วัดท้ายนี้ผมอยากให้พี่วัด ฝากหน่อยคือไอ้คู่หูตัวเนี้ยพี่วัดใช้แล้วเป็นยังไงแบบไหนอยากให้ฝาก
อืม อืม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 
นิดนึงครับพี่
เอาคนที่ไม่เคยเจอหรือว่าไม่เคยใช้ ขอฝากด้วยว่าขอให้ทดลองใช้ก่อนถ้าจะไม่เชื่อให้ทดลองใช้ แต่ถ้าใช้แล้วได้ผลก็เป็นการดี
เป็นงานดี
เป็นการดีแล้วต้องมาดูที่สวนผมได้
มาดูได้
เพราะ
อยู่
ผมใช้แค่ปีเดียว
ใช้แค่ปีเดียว
ใช้แค่ปีเดียวสภาพ ทุเรียนอยู่อย่างนี้แต่ถ้าเราใช้ติดต่อไปอ่ะหลายปีผมว่าจะดีกว่านี้เยอะ
ลูกท็อปก็ไม่ค่อยมีแล้วหายไปแล้วสภาพต้นสภาพใบสมบูรณ์
ครับ ครับครับ ใช่ ไม่
ออกลูกใบอ่อนนี่ออกมาตลอดออกมากันแบบ
<laughs> ใช่ ใช่
เก็บเดี๋ยวก็โอ้โหทั้งไม่กลัวเหรอใบอ่อนออกมาไม่กลัว
เออ ใช่ ไม่ร่วงไม่ร่วง
ไม่ร่วงนะ
ครับไม่มีการร่วงเลยครับ
หลายคนกลัวว่าถ้าแตกใบอ่อนมาลูกจะร่วงอะไรเงี้ย
ไม่ ไม่ร่วงของผมยิ่งใบอ่อนผมยิ่งใส่เข้าไปเลย
ยิ่งใส่เข้าไปอีก
<laughs> ใส่เข้าไปเติมเข้าไปอีก
ออกมาเลยมีใบเยอะยิ่งดีใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
จะได้สร้างอาหารให้พืชได้เยอะใช่ไหม
อาหารมันยิ่งเต็มอ่ะ ดอกอะไรมันจะสมบูรณ์อ่ะมันไม่ร่วง
ครับ ครับ
ไม่จริงๆแล้วผมสอยดอกทิ้งตั้ง3 รอบอ่ะนี่ยาที่ผมใช้เนี่ย
สอยดอกทิ้ง3 รอบ
ทิ้งเลย3 รอบเลย
หมายถึงว่า
ผมไม่เอาตามฤดูกาลผมไม่เอาแต่ผมสอยออก3 รอบแล้วก็ไปเอาสุดท้ายเพื่อนตอนสงกรานต์เมษา
อ๋อ อ๋อหมายถึงว่า
ใช่
ตั้งใช้มาตั้งแต่ปีตายกันยาปีที่แล้วเนี่ย
ใช่ ใช่
ออกดอกมารุ่นแรกปุ๊บ
เออ
สอยดอกทิ้งเลยรุ่นแรก
ทิ้งเลย
ออกถอยทิ้งเพราะว่าถ้าออกมาแบบตามฤดูเดี๋ยวไปชนคนอื่น
ก็ทิ้ง ใช่ใช่ ใช่
อ๋อ
ไม่ชนราคาเขาว่า
เทคนิคอะ ไม่ เลย
<laughs> อยากรวยอยากรวย
อยากได้ราคาดีๆ
<laughs> ใช่
พอรุ่นที่2ออกมาก็ ถอยทิ้งอีก
สอยทิ้งอีก
รุ่นที่3สอยทิ้งอีก
สอยทิ้งอีก
จนกว่าเนี่ยจะมาออกให้ตามออกตอนนี้ราคามันดี
เนี่ยจะ ไป ตอนนี้ครับครับ
อ๋อนี่เทคนิค
ได้
เอ้าโอ้โหทุกหลายบ้านเขาแบบโอ้โหออกดอกมานี่แทบจะประคบประหงมเลยกลัวไม่เป็น
ใช่ใช่
พี่วัดไม่สน
ไม่สน เพราะว่าเราดูจากสภาพต้น
สอยทิ้ง
สภาพยอด
เมื่อใช้คู่หูแล้วปุ๊บเห็นสภาพต้นสภาพยอดมันดีอย่างนี้
ใช่ใช่ ใช่ ใช่
โอ้ยเดี๋ยวมันก็ออกมาให้อีกอยู่แล้ว
อย่างไงมันก็ต้องออก เพราะเราให้ตัวนี้ไปปกติ
ครับ ฉีดพ่นคู่หูไปตลอด
ก็อย่างที่เห็นเนี่ย ครับ
7 วันบ้าง10 วันบ้างแล้วแต่สะดวก
7 วัน10 วันแล้วแต่ผลธรรมชาติ
อ๋อถ้าฝนตกเราก็ไม่ฉีดใช่ไหมอ๋อใช่เพราะคู่นี้นะครับไม่ต้องไปฉีดตอนฝนตกคู่หูมหัศจรรย์คู่นี้นะครับไม่ต้องฉีดตอนฝนตกไม่ต้องฉีดตอนแดดร้อนจัดๆ
เราก็ฉีดได้ ใช่ ใช่ ได้ใช่ใช่
นะดังนั้นนี่ก็ ย้ำอีกทีหนึ่งพี่วัดไอ้คู่เนี้ย
ครับ
ใช้แล้วดีจริงไหม
ผมว่าดีจริง
ดีจริง
ผม
พี่มองกล้องเลย
ไม่ช่วยโฆษณาหรอกแต่ผมใช้กับตัวเอง ผมไม่ได้โฆษณาให้แต่ว่าผมอยากแนะนำเพื่อน ว่าถ้าเราใช้ดีใช่ไหม
ครับ
อย่างน้อยเราก็บอกเพื่อนต่อไป คนที่เอาไปใช้ปั๊บเขาก็ได้โอเค ก็มี แทนที่ว่าจะไม่มีได้แค่นี้จะได้เสริมขึ้นอีก มีอยู่หลายแปลง ที่เชื่อผม
ก็คือพี่วัดก็ไม่หวงก็แนะนำ
ใช่ ไม่หวง <laughs> ไม่หวง
เนี่ยแหละใช้เถอะ
ไม่หวง
เพราะพวกใช้เถอะว่าใช้แล้วดีจริงๆ
ใช่ เพราะลูกบ้านผมก็อย่างนี้เราก็มีอะไรดีๆก็ต้องบอกกันเชื่อไม่เชื่อเรื่องหนึ่งแต่คนที่เอาไปใช้ก็ได้ผลหมดทุกคน
พี่วัด ทำทุเรียนมากี่ปีแล้ว
ประมาณไม่ต่ำจาก20 ปีผมว่า
ไม่ต่ำกว่า20นะพี่วัดทำมา
ครับ ไม่ต่ำกว่า20 ปีแต่ต้นเก่านั้นเหลือน้อยแล้ว
ต้นเก่าเหลือน้อยแล้ว
ใช่ เขาเป็นมันโดนโรคบ้างโดนอะไรบ้าง เราก็ไม่มีประสบการณ์มาก่อน
ครับ
พอมาช่วงหลังๆก็รู้จักใช้ยารู้จักใช้อะไร
ครับ
แต่มาสุดท้ายเนี่ย <laughs>
นี่แหละเจอไอ้คู่นี้แหละ
ตัวนี้เนี่ย ผมยังมั่นใจอยู่นะ
ยังมั่นใจอยู่
ผมยังมั่นใจอยู่
ว่าไอ้คู่นี้เนี่ย
ถ้าทางบริษัทยังคงที่เสริมไว้ใช่ไหม
ครับครับ
พวกเรายังมั่นใจใช้อยู่
คือถ้าคุณภาพยังเหมือนเดิมเนี่ยโอเคใช้ยังคงใช้อยู่พี่วัดบอกเพราะฉะนั้นนี่ก็คือ
ใช่ใช่ใช่ ครับ ครับ
บริษัทเนี่ยยืนยันแน่นอนครับทั้งเรื่องของ
อืมครับ
คุณภาพแล้วก็ราคานะมีแต่จะบริษัทเรามีแต่จะจัดโปรให้เราแบบจะราคาถูกลงตลอดเลยไม่มีราคาขึ้นราคาแน่
อืม เออใช่ใช่ ใช่ เออ จัดให้บ่อยหน่อยก็ได้โปร <laughs> ไม่ต้องลดราคาไม่ต้องลด
<laughs> ไม่ต้องลดใช่ไหม
ใช่แต่ว่าจัดโปร
จัดโปรบ่อยๆหน่อย
ให้บ่อยหน่อย พวกผมจะได้ไป
เพราะพี่วัดใช้แบบโอ้โหนะ7
ลดต้นทุนอีกเยอะ อืม
วัน 7 วัน 10 ขวด7 วัน 10 ขวดเนี่ย
ใช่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 
ปีนึงจะใช้กี่เป็นร้อยอ่ะแต่ก็ยังบอกว่าไม่ได้แพงนะ
นั่นเลย ไม่แพง
เพราะเมื่อเทียบกับการใช้ตัวอื่นหมดเยอะกว่านี้เยอะ
อืม เยอะกว่า
พี่วัดบอกว่าเมื่อสักครู่คุยกันเล่นๆพี่วัดบอกว่าถ้าสมมุติว่าทั้งสวนขายได้ประมาณ3 ล้านเนี่ย
อืม
ถ้าเป็นตัวอื่นๆใช้นู่นใช้นี่นั่นทุนน่าจะอยู่ประมาณสักเท่าไหร่
อืม ใช่ ใช่ อยู่ที่1 ล้านแหละ
อยู่ที่1 ล้านอ่ะ แต่ว่าไอ้คู่เนี้ยพี่วัดบอกถึงบอกไงว่าตลอดใช้มาตลอดเนี่ยไม่เกิน200,000
ถ้า 1 ล้านนี่คือเรารวมค่าใช้จ่ายทั้งหมด
ค่าใช้จ่ายทั้งหมด
แต่ถ้าส่วนยานี่อยู่ที่ ผมว่าถ้าตัวอื่นมันไม่ต่ำจาก 3 ล้านไม่ต่ำจาก800,000อ่ะ
เฉพาะไอ้ยาพวกปุ๋ยพวกยาไอ้พวกอาหารทั้งหลาย
ใช่ใช่ ใช่
ไม่ต่ำกว่า800,000 แน่
ไม่ต่ำกว่าแบบ
พี่วัดก็ถึง
นั่นคิดต่ำๆนะผมคิดต่ำๆอืม
เต็มตำเลยนี่แหละพี่วัดก็ถึงบอกว่าไอ้ใช้คู่นี้ไม่เกิน200,000นี่ผมว่าถูกมาเยอะถูกเยอะนะนี่คือเสียงจริงของเกษตรกรนะครับนั้นผู้ที่สัมผัสกับคู่หูมหัศจรรย์จริงๆใช้แล้วเห็นผลใช้แล้วว่าดีจริงพี่วัดยืนยันอีกเสียงหนึ่ง
อืม อืม ใช่ ครับ ครับ
ท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่วัดมากนะครับที่
ใช่
เปิดสวนทุเรียนแห่งนี้ให้เราโอ้โห
<laughs>
นี่ติดภูเขาเลยนะแบบก็แบบโอ้โหถือว่าแต่ดินนี่ดีมากๆเลยแสดงว่าพี่วัดเนี่ยมีวางท่อ
อืม อืม
ดูแลพื้นที่อย่างดีนะต้องขอขอบคุณพี่วัดมากที่เปิดสวนให้
อืม
บริษัท World Class Innovation แล้วก็คู่หูมหัศจรรย์
ครับครับ ใช่
ของเรานะครับได้เข้ามาถ่ายทำได้เข้ามาเยี่ยมเยียนนะก็ ถ้ายังไงก็ต้องฝากพี่วัดนะครับว่า
อืม
ขอให้ยังเป็นแฟนรักกันอยู่เพราะว่าคุณภาพเราดีเหมือนเดิมแน่นอน 100%
<laughs> เออ ยัง ถ้าไม่หนีไปไหนหรอก
ไม่หนีไปไหน <laughs> ถ้ายังโอเคอยู่นะครับก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่วัดมากนะครับสำหรับนะครับท่านผู้ชมครับ
ถ้ายังโอเคอ่ะ ใช่ครับสวัสดีครับ
ยังไม่ต้องเชื่อผมครับยังไม่ต้องเชื่อลุงอัดครับยังไม่ต้องเชื่อพี่วัดครับ ต้องเอาไปให้ต้นไม้ท่านสัมผัส
อืม
และให้ต้นไม้ท่านเป็นคนบอกครับว่ามันจริงอย่างที่เราพูดคุยกันหรือเปล่านะว่าไอ้คู่หูมหัศจรรย์คู่เนี้ยนะใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้จริงไหมสำหรับวันนี้เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับกับสวนหน้าครับวันนี้ลุงอัดลาไปก่อนครับสวัสดีครับ